ทุลักทุเร แม่กับน้องดำต้องเอากลับให้ได้ มาทางสุดอุยุอาญะพี่น้องเอ้ย เราน้องดำ ดอทคอม กับแม่ต้องมีปัญญาเอากลับบ้านให้ได้จะกลับแบบไหน เดี๋ยวมาดูกันนะ ไปดูที่บ้านแล้วกันฝนก็ฝนแม่ กูก็หอบมาได้หมดคือเก่า แล้วมึงก็สิมาแดดตอนกูหอดบ้านทำไม นิสัย ถุงขยะก็ถึงบ้านจนได้ อย่าจือ ก็บอกแล้วว่าแม่กับน้องแหล่มันเก่งเอารถไปเก็บก้น สวัสดีพี่น้อง โอ้ย หันดากใส่เสยเลย หอดบ้านแล้วบัดนี้ ดูสิ ของที่เราสั่ง สิ่งที่เราอยากกิน แฟนคลับว่าให้เอากรรไกรมาเปิดเด้อแม่หน่อยสั่ง โอเค วันนี้จัดแล้ว ขออภัยพี่น้อง มันก็รีวิวมันก็สิมีแขนขา บ่ตันเข้าทีปานใดเด้อ เดี๋ยว เฮ้ยเมียมื้อนี้ อย่างเมียเลย เช็คก่อนว่าสั่งหยังแน่ สั่งหลายอย่างจนหลง มันหลายโลก อืม อืมอืม รอบหน้าแห้งสินักเด้อมีแต่ปลาแดก ปลาแดกล้วนๆ สั่งหลายจนบินยาวน้อยๆเอ้ย ลี่หาบินนี่ก็จนว่า สิเศร้าอยากแล้วล่ะ ตัดยาวโคตรยาวเกินยาวว่า ปาดโท มาแล้วบาดนี้ หนังไก่หนังไก่ หนังไก่ที่ฉันอยาก มันนี่บ่ได้ใส่แขวดอกท่านผู้ชม ใส่แขวก็บ่ออกแท้เพราะว่ามันติดสกอตเทป รอบก่อนสิเป็นถุงพลาสติก รอบนี้มาเป็นถุงโอ้รอบนี้มาเป็นกล่องกระดาษ รอบหน้าสิกล่องกระดาษ เพราะว่า รอบหน้าปลาแดกล่าๆทั้งปลาแดกสับ ปลาแดกน้ำปลาแดกตู แจ่วบองสุก แจ่วบองดิบ หม่ำไข่ปลาอุ้ยสารพัดมีแต่แนวหนักๆรอบที่แล้วรอบหน้านี่ สิได้คุยกับคนส่งอยู่ว่าส่งถึงบ้านให้ฉันได้ไหม ฉันแบบอย่างทรมานมากเลย อืม แกะข้างล่างดาบฟู <laughs> แกะแบบ ไม่ได้เอากล้องเนาะแกะสิเอากล้องทิ้ง ใส่ในถุงดำลงไปทิ้งมื้ออื่น ตอนไปเฮ็ดงาน เอาไปทิ้งอยู่ห้าง นี่มันทิ้งอยู่ แล้วบ่ซั่นก็สิทิ้งข้างบ้านนี่แหละเบิ่งก่อน มื้อเช้าไปเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยหมอกหมอกลงอย่างหนา อืม มันมาจังสี่กูก็แกะจังสี่คือกันละวะ อะไรจ๊ะ เปิดดูก่อนนะจุ๊ น่าจะเป็นมะขาม แกงเย เดี๋ยวไปแทงถุงแต่เดี๋ยวไม่ได้กิน มะขามแช่อิ่มของเพชรบูรณ์เม็ดใหญ่ๆเป้งๆวาซันเดะ มะขามแช่อิ่มสองถูกต้องจ้า โอเค packaging ไม่พังนะจ๊ะ packaging โอเค โอเคเลย ใส่เรื่อง แกะหนึ่งถุงเพื่อดูเนาะ ก็คือขั้นตาเถอะวะ อู้แต่แสบ อันนี้แกะเม็ดมาแล้วนะคะ กินจั่วๆไปเลยผ่าเม็ดออกมาแล้วแต่แต่แต่สองถุงถูกต้อง อันนี้ผักอบกรอบก็ถูกต้อง เช็คก่อน ไปเรื่อยๆ คนสั่งเป็นมือๆไปเขาก็ห่อเป็นมือๆมากคือกัน <laughs> มือใดสั่งอีหยังเขาก็สิห่อเป็นมือเป็นมือไว้ได้นี่พี่น้อง ย่ามเขาแพ็คของก็ได้ โอ้ขอคันตาขอเป็นยังนอกคือคันตาแห้งค่ะ อันนี้อะไรวะของแถม <laughs> ของแถม ของแถมได้ยังนี่ ได้หมากฝรั่งสมัยตะกี้ยุคเก้าศูนย์ปีโป้อันนึงแล้วก็ นี่อย่างวะนี่ ลิปสีม่วงอันนึง ปีโป้อันนึงหมากฝรั่งตาแมวดำพี่น้องสมัยเฮาเป็นเด็กน้อย <laughs> หมากฝรั่งนี่ตาแมวดำยุคเก้าศูนย์อันนี้คือของแถม ดูต่อไป ความสวยความงาม มันก็มา น้ำยา ผงฟอกสีผมค่ะ สองกล่องจัดไปอย่าให้เสีย สิโกกแล้วก็สิ สิฟอกก้อนแล้วก็สิโกกสีเงินนะคะ สีบอลบอกเขาเอิ้นสั่งสีแล้วเดี๋ยวสีมาเดี๋ยวจะมารีวิวให้เบิ่งผงโกกโกกผงโกกสีสองอันถูกต้อง ยาลดกรดสอง ยาลดกรดในกระเพาะสอง อืมยาลดกรดในกระเพาะของ ยาลดกรดในกระเพาะแล้วก็ ยาบำรุงหัวใจกับบำรุงตับ อย่างละหนึ่ง อันนี้ซื้อมาให้ผู้ใดรู้บ่ซื้อมาให้พ่อใหญ่เพราะพ่อใหญ่มีปัญหา เรื่องการเต้นแล้วก็ระดับเอ่อเรื่องการเต้นของหัวใจผิดจังหวะไปหน่อยนึงแล้วก็ตับเรา ขามันบ่คงที่ ถ้ารอยาบ้านนี้บ่ค่ะ รอไปเถอะขนาดขาสิได้ผ่ารอบสองก็ยังบ่ได้ผ่าจนแผลใหม่ขึ้นจนว่าสิเต็มขาแล้วพี่น้อง ก็เลยซื้อมาจัดการให้เองเลยนี่กูบ่รอไว้ปัวกูเองก็ได้วะ แล้วก็อันนี้เนี่ยยาแก้ ท้องอืดท้องเฟ้อหรือว่ากรดไหลย้อนเนาะ อืม บางเทื่อแม่น้อยเป็นคนที่ว่ากินข้าวไวยำยึกๆกลืนยำยึกๆกลืนเป็นคนที่กินข้าวไวถ้าผู้ใดเห็น แล้วบัดนี้ก็ระบายบ่ทันบัดสิตาย อืม ซื้อมาไว้สองถูกต้อง เก็บก่อน อันนี้น่าจะเป็น คือจังวะสเปรย์ฉีดให้ช่ำ บล็อกโบะโชะแชะแล้วก็อันนี้ก็สิเป็น อันที่ เขาเป็นยังวะ เปิดเลยดีกว่าเกินบ่ซื้อ บ่เกาหลีกับจีนแล้วเด้องานน่าจะเป็นเกาหลี อัปโซบะเซ่นี่อยากงามเนาะอัปโซบะเซ่ก็ได้ เขาแถมอันนี้มาให้นี่ปึ๊บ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  บิวตี้ครีม ล็อกบ็อกนี่แหละนี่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  อยากงามอยากงามซื้อมาบ่ทันได้ใส่ดอก อันนี้ก็สเปรย์สีปุ๊บให้หน้าฉ่ำว้าวเบ๊ะเพิ่นว่าถืออันนี้สั่งมาน่ะถูกต้อง ใส่ หนังไก่ให้ใส่ มันบ่เบิ่งอันนี้กัน สงสัยจะได้ตัดแว่นใหม่ได้พี่น้องบ่เห็นหุง ขนาด อยู่จังซี่ยังอยู่ทายอยู่กระตาแปรงสีแขวเศร้าหนึ่ง ซื้อมาเปลี่ยน แนวกองซ่ากาแฟ สิเอามาต้มมัน ตัวที่ซื้อมาแล้ววันนี้มัน เขาเอิ้นหยัง ผลไม้บ้านนี่ล่ะค่ะ สิมาต้มเป็นน้ำวิตามินซีแม่น้อยเคยกินตอนลดความอ้วนใหม่ๆบัดนี้พอต้มแล้วมันมันละลายไปในน้ำนั้นเป็นกากหลายมันกินยากก็เลยสิเอามาต้ม ป๊าดพริกเกลือ พริกเกลือเจ้าก็มาคนละหม่องเนาะพริกเกลือเนี่ยของบักขาม ปลาทูนี่หอมหึงหึงเลยปลาทูมัน เจ้าสมุทร หอมห้วยห้วย ขนาดแพ็คยังดีก็ยังหอมห้วยห้วยปลาทูมัน มากินถูกต้อง ได้ถูกต้องจับไป อันนี้เอาไว้ก่อนเดี๋ยวสิเฮ็ดอยู่สิต้มอยู่ โศกเล็กโศกน้อย มาแล้วหนังไก่ที่แม่รอคอย พวกน่ะเขียนบิน รถกดสองบำรุงหัวใจหนึ่งบำรุงตับหนึ่ง หนังไก่ครึ่งกิโลสีย้อมผมสอง คุชชั่นกุหลาบเอออันนี้เขาเอิ้นคุชชั่นกุหลาบปึก ยาสีแขวยี่สิบเมคอัพสเปรย์แปดสิบเก้าที่กองซ่า หนังไก่เพิ่ม หนังไก่เป็นสองอืม ปลาทูมันถูกต้องมาเนี่ยเดี๋ยวเหลือขนม เหลือหนังไก่กับขนมสิ่งที่เราจะต้องแงะ หนังไก่ถุงละครึ่งกิโล มึงเด้อกูสิรวยเพื่อน สั่งข้าวเกรียบรวยเพื่อนมากิน มึงบ่รวยเพื่อนให้มันหูไปเด้อหน่อยเด้อเพื่อนมึงมึงเสียหลายปานใดบัดนี้ สั่งแม่มถุงนี้เลยถุงบักใหญ่เลยทะเลไทยเพิ่นได้เพิ่นว่า กินแล้ว ทั้งเกียบกุ้งเกียบหมึก เกียบหมึกก็มีนะจ๊ะเกียบกุ้งก็มีนะจ๊ะ ฉันจะรวยเพื่อนให้ดู <laughs> ถ้าเกียบรวยเพื่อน จะมาไปกิน กับแกล้ม หนังไก่ ไม่ได้กูมึงบ่มามึงบ่ได้กินแน่นอน หนังไก่ ป้อเลี้ยงน้อยผู้เด้ หนังไก่ป้อเลี้ยงน้อยซื้อขึ้นมาแต่ว่าป้อเลี้ยงน้อย ของแม่น้อยถุงนึง ของไอ้แน่นถุงนึงเอาไปมั่นในเฮ็ดงานมื้ออื่น ต้องห่อไว้ดีๆเพราะฉันก็แห้งมือ มือบ่เซียนเอาไปใส่ตะกร้าบัดนี้สิไปใส่ตะกร้าให้มัน หนังไก่ ห่ออุยุอุยะสร้างมันเนาะแน่น สรุปคือได้กินกับบุญหัวล่ะ อันนี้ของแม่น้อยตำบักแตงสดมื้อแลงนี่แหละ อันนี้ก็ผักกรอบนะคะ อันสุดท้ายไปที่มั่นไม่ดูสิ อันสุดท้ายบินอยู่ไหนวะดึงออกเมื่อกี้นี่ทิ้งไปแล้วเหรอ เอาขามึงไปสิ สีขาดสีก้อนไปแล้วบัดเดี๋ยวมึงนี่นี่ก่อนขนมได้ยังเนี่ย โดโซสี่ห่อแล้วก็อัน เซี่ยงไฮ้ห้าห่อคือจบ โดโซนี่มันแซ่บได้พี่น้องแม่น้อยมักกินได้โดโซนี่ แม่น้อยมักรุ่นนั่น อิหยังก็คอนชีสนั่นที่ว่าข้าวโพดใส่ชีสนี่ อันนี้สีเขียวยังบ่เคยลองกิน สีเขียวเขาว่ามันอิหยังนี่แครกเกอร์อิหยังนี่ สีม่วงก็บ่ทันได้ลองกิน สีม่วงคืออะไร corn cheese เหมือนกันแต่ว่ารสมันเทศอ๋อ สีเขียวไม่รู้ สีเขียวห้าห่อ เซี่ยงไฮ้โอ้สีเขียวนั่นถูกต้องแล้วค่ะ ทุกอย่างครบ เซี่ยงไฮ้ห้าห่อ ห้ารส เดี๋ยวสิเอาไปจัดใส่ตะกร้าที่ซื้อมาแบบนี้มันดีอย่างหนึ่งคือพ่อใหญ่เรากินกาแฟแล้วก็เลือกกินเอาเนาะเดี๋ยวแม่น้อยไปขอจัดลงตะกร้าให้จังเบิงกันโตนะคะ สักครู่เดี๋ยวจะให้ดูด้านหน้าค่ะ ของกินของฉัน รกไม่ว่านะคะรกของกิน ไม่สนนี่คือของกินของฉันอันนี้ฉันจะไปตำ ฉันจะไปตำแตงกินเดี๋ยวนี้แหละ รอให้คนลางคนออกจากห้องก่อน สันเบียนางบ่แล้วสันเบียนาง ฉันรำคาญนางซะเหลือเกินนางบ่แล้วเป็นจักเที่ยนางเขาครัว ของมันจำเป็นต้องกินแต่ไม่ใช่กินวันละสี่ห้าอย่างหกอย่างเจ็ดอย่างได้มันสิกินไล่ๆกันค่ะ ให้พ่อใหญ่กินยาตัวนั้นเบิด จังกินยาบำรุงตับแล้วก็หัวใจ กินบำรุงตับไปก่อน ตับหมดจังให้กินหัวใจ แต่สั่งมาไว้หลายบ่แม่นหยัง เพราะว่าค่าส่งมันแพง ไหนๆก็สั่งแล้วก็สั่งให้มันจบเทื่อเดียวนะคะ สั่งให้มันจบทีเดียว ทุกอย่างร่างกายมันต้องการก็ต้องซื้อกิน สิไปรอแต่หมอสั่ง โอ้ข้อยเมื่อยคำสิเว้าคำนี้เนาะ ส่วนขนม ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต้องเฮ็ดไว้แบบนี้ ไว้เพิ่นกิน กรรไกรก็ต้องเสียบให้เพิ่นเห็น บ่เห็นก็โวยวาย จมอีก อืมเปิดบ่ได้อีก นี่ก็ซื้อมาไว้ให้ก็กินบกไปหลายละหมดไปกระป๋องหนึ่งแล้วขนมอันนี้ ให้เราได้เปลี่ยนรสชาติในการกินเนาะ นี่แหละค่ะซื้อมาก็เอาไว้ดูแลเรานี่ล่ะ รักนะจุ๊บๆ